กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าว เพราะสุขภาพดีเริ่มต้นที่ไฮด้าค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงเกาะติดการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้าตอนนี้เป็นรุ่นที่สามแล้วนะคะ ยังคงมีการจัดการอบรมที่โรงแรมชาเทรียมริเวอร์ไซด์ค่ะในทุกสัปดาห์มีหลายหัวข้อที่น่าสนใจในการดูแลสุขภาพ วันนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของโรคที่เกี่ยวข้องกับไตเครื่องกรองของร่างกาย รวมถึงวิธีการในการรักษาและประคับประคองโรคไตเรื้อรัง ลองไปติดตามด้วยกันค่ะ
การอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้ารุ่นที่สามซึ่งจัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทายังคงให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม แพทย์หญิงรัตนาชวนะสุนทรพจน์อายุรแพทย์โรคไตคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลได้กล่าวบรรยายในหัวข้อโรคที่เกี่ยวกับไตเครื่องกรองของร่างกายว่าไตทำหน้าที่กำจัดกรองของเสียโดยของเสียส่วนใหญ่ก็คือยูเรียและครีเอตินินที่ร่างกายของเราไม่ต้องการจากอาหารดังนั้นจึงขับออกมากับน้ำปัสสาวะผ่านทางกรวยไตท่อไตกระเพาะปัสสาวะและท่อปัสสาวะรักษาสมดุลของน้ำและเกลือแร่รวมถึงการควบคุมความดันโลหิตโดยการขับน้ำและเกลือแร่ที่เป็นส่วนเกินดูดกลับน้ำและเกลือแร่เมื่อร่างกายขาดจึงไม่ทำให้เกิดการบวมหรือขาดน้ำและทำให้เกลือแร่หรือโซเดียมมีความสมดุลกันซึ่งมีผลต่อความดันโลหิตผลิตเม็ดเลือดแดงไขกระดูกมีหน้าที่สร้างเม็ดเลือดและสิ่งที่สร้างเม็ดเลือดธาตุเหล็กวิตามิน บี สิบสอง โฟลิกแอซิดฮอร์โมนที่มีการสร้างจากไตก็มีหลายตัวด้วยเช่นเดียวกัน ชนิดของโรคไตที่เกิดขึ้นมีหลายประเภทเช่นโรคทางพันธุกรรมกรรมพันธุ์ถุงน้ำในไตไตวายได้เนื่องจากความดันโลหิตสูงปัสสาวะมีเลือดปนในกรณีไตวายเฉียบพลันจะมีอาการปวดหลังมากถึงร้อยละห้าสิบมีโอกาสไตวายหรือจำเป็นต้องฟอกไตเนื้องอกก้อนเนื้อไม่ใช่มะเร็งจะไม่ค่อยมีอาการตรวจเจอโดยบังเอิญจะใหญ่มากกว่าห้าเซนติเมตรมีโอกาสแตกเลือดออกมากเนื้องอกมะเร็งไตที่ปัสสาวะเป็นเลือดมักไม่มีอาการปวดผู้ชายจะเป็นต่อมลูกหมากจะเบื่ออาหารน้ำหนักลดอาการตามอวัยวะที่กระจายเช่นถ้าหากว่ากระจายไปที่กระดูกสันหลังก็จะปวดกระดูกสันหลัง กรวยไตอักเสบติดเชื้อแบคทีเรียจะมีไข้สูงปัสสาวะขุ่นปวดข้างหลังที่ติดเชื้อเคาะแล้วเจ็บนิ่วในไตปัสสาวะขุ่นเป็นเลือดกรวยไตอุดตันอักเสบติดเชื้อไตวายนิ่วในท่อไตเกิดจากท่อไตอุดตันเฉียบพลันปวดหลังเฉียบพลันกรวยไตอักเสบอาจเกิดไตวายเฉียบพลันโรคไตอักเสบไม่ใช่การติดเชื้อจะเป็นเหมือนกับโรคพุ่มพวงหรือโรคแพ้ภูมิตัวเองถ้าเกิดที่ไตก็จะมีอาการบวมปัสสาวะออกมาเป็นฟองปัสสาวะออกลดลงความดันสูงไตวายเฉียบพลัน ไตอักเสบเนโฟรติกหนังตาจะบวมขาบวมกดแล้วบุ๋มทั้งสองข้างท้องบวมเป็นกลุ่มอาการที่มีสาเหตุอีกหลายเรื่องจำเป็นต้องใช้การตรวจชิ้นเนื้อไต ภาวะไตวายเฉียบพลัน สาเหตุจะเกิดได้จากภาวะช็อกจากสาเหตุต่างๆ ได้รับยาที่เป็นพิษกับไต เอส แอล อี ไตอักเสบ ท่อไตอุดตันสองข้าง ข้างเดียวจะพบได้น้อยที่ทำให้เกิดไตวาย ตับแข็งรุนแรง โรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว อาหารบางชนิด นอกจากนี้ยาและสารที่เป็นพิษกับไต ก็เช่นยาที่เป็นพิษกับไต ทั้งยาในกลุ่ม เอ็นเซด ยาคลายกล้ามเนื้อ ยาแก้ปวดข้อ ยาปฏิชีวนะ หรือยาแก้อักเสบ ยาที่ให้ทางเส้นเลือดดำ ส่วนยาปฏิชีวนะที่รับประทานนั้นต้องเกิดจากการแพ้ยา ที่ถึงจะทำให้เกิดอาการไตวาย ระยะเวลากิน เจ็ด วัน นอกจากนี้มียาลดไขมัน จะเกิดไตวายกรณีที่เกิดภาวะกล้ามเนื้อสลาย มักจะเกิดในช่วงแรกของการใช้ยาหรือเกิดขึ้นในช่วงเวลามีการปรับเพิ่มขนาดของยา และจะพบได้ในยากลุ่มสแตติน สารรังสีมักจะเกิดจากคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องไตเรื้อรัง สีที่ฉีด แต่ไม่ใช่เป็นข้ออ้างในการไม่รักษาค่ะ สำหรับภาวะไตวายเฉียบพลันจากอาหารบางชนิด คือจากลูกเนียงหรือมะดิ่ง ไม่ควรจะรับประทานลูกเนียงดิบ และไม่ควรจะทานเกิน แปดถึงสิบ เม็ดต่อวัน จะทำให้มีอาการปวดปัสสาวะไม่ออก ขุ่นขาวเป็นเลือด ปวดท้อง ปวดขาหนีบ และปวดท้องน้อย คลื่นไส้ อาเจียน ไตทำงานล้มเหลว มะเฟือง ตะลิงปลิง ทำให้ไตวายได้เช่นเดียวกันจากการเกิดผลึกออกซาเลตเฉียบพลันที่ไต ถ้าเป็นไตเรื้อรังแม้จะรับประทานไม่มากก็จะทำให้เกิดไตวายได้ ควรรับประทานในปริมาณน้อยๆ และดื่มน้ำมากๆ ภาวะโรคไตเรื้อรังคือการทำงานของไตลดลงแบบคงที่นาน สาม เดือน แต่ถ้าหายไม่เกิน สาม เดือนจะเรียกว่าเฉียบพลัน การทำงานของไตหรืออัตราการกรอง คำนวณจากค่าของเสียครีเอตินีนในเลือด ถ้าเกิดว่าค่าครีเอตินีนสูง จะทำให้อัตราการกรองของไตลดลง ถ้าอัลตราซาวด์แล้วพบว่าไตมีขนาดเล็กกว่า แปด เซนติเมตร จะเรียกว่าไตเรื้อรังค่ะสำหรับโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดโรคไต คนที่เป็นโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไตอักเสบที่รักษาไม่หาย กินยาแก้ปวดเอ็นเซดเป็นประจำ นิ่ว โรคหลอดเลือดหัวใจและสมอง เกาต์ โรคกรรมพันธุ์ ไตวายในครอบครัวเคยเป็นไตวายแบบเฉียบพลัน ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะบ่อยๆ คนที่ใช้ยาสมุนไพรแก้ปวด ไคร้เครือ ยาจีน ยาไทย โลหะหนักสะสม อาการแสดงเมื่อไตทำงานลดลงคือซีด เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย ไม่มีแรง เบื่ออาหาร การรับรสอาหารเปลี่ยนไป ท้องอืด คลื่นไส้ อาเจียน ปวดหลังจากบางสาเหตุ เช่น ท่อไตอุดตัน ปัสสาวะกลางคืนมากกว่า สอง ครั้งต่อคืน ปัสสาวะลดลง คืออาจจะไม่ลดลงในบางโรค เช่น พี เค ดี นิ่ว บวม หอบเหนื่อย จากน้ำท่วมปอด หรือเลือดเป็นกรดจากของเสียที่คั่ง และอาจจะถึงขั้นมีอาการซึม ชัก แล้วหมดสติค่ะ นอกเหนือจากนี้แพทย์หญิงรัตนายังบอกด้วยนะคะว่ามีข้อสังเกตและข้อเท็จจริงที่เกี่ยวกับโรคไตนั่นคือยาเบาหวานไม่ทำให้ไตวายการไม่รักษาเบาหวานอาจทำให้ไตวายเร็วขึ้นยาลดความดันไม่ทำให้ไตวายการไม่รักษาความดันอาจทำให้ไตวายเร็วขึ้นเมื่อเป็นโรคไตเรื้อรังยาเบาหวานยาลดความดันบางชนิดอาจต้องหยุดใช้เนื่องจากเกิดผลข้างเคียงของยามากขึ้นเช่นน้ำตาลต่ำเกลือแร่โพแทสเซียมสูงเป็นต้นยาเบาหวานยาลดโปรตีนในปัสสาวะช่วยชะลอการเสื่อมของไตได้มากกว่าร้อยละห้าสิบการรักษาเบาหวานความดันที่ดีขึ้นผู้ป่วยอายุยืนขึ้นจึงมีโอกาสเกิดไตเรื้อรังสำหรับวิธีการรักษาประคับประคองโรคไตเรื้อรังต้องควบคุมความดันโลหิตลดเค็มลดไขมันออกกำลังกายควบคุมโปรตีนในอาหาร ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดแปด กรัมต่อน้ำหนักตัวต่อวันเนื่องจากอาหารโปรตีนทำให้เกิดการคั่งค้างของเสียได้แก่ยูเรียและไนโตรเจนโพแทสเซียมสูงคุมอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงฟอสฟอรัสสูงคุมอาหารที่มีฟอสฟอรัสสูงลดโปรตีนในปัสสาวะด้วยยารักษาโรคหัวใจควรจำเป็นต้องงดเหล้าและบุหรี่การบำบัดทดแทนไตจะมีสามวิธีด้วยกันค่ะนั่นก็คือการรักษาบำบัดทดแทนไตด้วยเครื่องไตเทียมฟอกเลือดการล้างไตทางช่องท้องโดยการเปลี่ยนน้ำยาเองวันละประมาณสี่ถุงและการใช้เครื่องเปลี่ยนน้ำยาให้ตอนนอนรวมถึงการปลูกถ่ายไตสุขภาพต้องแข็งแรงไม่มีข้อห้ามในการผ่าตัดและต้องกินยากดภูมิไปตลอดชีวิตด้วยนอกจากนี้มีวิธีการรักษาประคับประคองโดยไม่ให้การบำบัดทดแทนไตผู้ป่วยปฏิเสธการรักษาบำบัดทดแทนไตผู้สูงอายุมีโรคร่วมหลายโรคเช่นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายที่คาดว่ามีชีวิตไม่เกินหกเดือนผู้ป่วยโรคหัวใจล้มเหลวรุนแรงผู้ป่วยติดเตียงไม่รู้สึกตัวเป็นต้นโดยการรักษาโรคไตที่ดีที่สุดนั่นคือการรักษาที่สาเหตุค่ะ
อย่าลืมนะคะ เพราะสุขภาพดีเริ่มต้นที่ไฮด้าดังนั้นองค์ความรู้ที่ได้รับจากไฮด้าหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลรุ่นที่สามคุณผู้ชมสามารถที่จะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อช่วยดูแลสุขภาพให้ดีขึ้นทั้งตัวคุณเองคนใกล้ชิดและคนที่คุณรักค่ะข้อมูลข่าวสารสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้ติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าวที่เรามีหลากหลายแพลตฟอร์มให้ติดตามกันนะคะทั้ง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ก็พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นันและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ